สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทุกวันพุธที่สองของเดือน ผมก็นำรายการรวมเพลงไทยสากลยอดนิยม มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ ทางทีวีสีช่องห้า และจากรายการนี้อาจารย์ไพบูลย์สุภวารี ก็จะนำไปแพร่ภาพทางลำปาง ขอนแก่นและหาดใหญ่ ในรายการหันษาดารานะครับ สำหรับในเดือนนี้ผมเปิดรายการท่านผู้ชมคงจะพออกพอใจ ถึงแม้จะเป็นรายการดึกก็ตามนะครับ เป็นชุดของ The Hotpepper Singers ครับ จากห้างแผ่นเสียงเมโทรผู้เอื้อเฟื้อมา แล้วก็ในวันนี้ จาก ชุดเพลงที่น่าฟังจากคณะนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดถึง แปด เพลงด้วยกัน ผมหวังใจว่าท่านผู้ชมที่สนใจรายการเพลงดึกก็คงจะ ชื่นชมกับเพลงทั้งหมด และก่อนที่จะฟังเพลง ในชุดต่อไปนั้น ผมจะขอแนะนำให้รู้จัก ผู้ขับร้องเพลงทั้งหมดในชุดนี้ คุณผุษดีเอื้อเฟื้อครับ และคุณรุ่งพิรุณเมธารมครับ รายการในคืนวันนี้ได้รับความเอื้อเฟื้อจากห้างแผ่นเสียงเมโทรครับ เพลงที่จบไปเพลงแรกชื่อเพลงอะไรครับ
ฝันสลายค่ะ
ฝันสลายนะครับ ผม รู้สึกว่าเพลงนี้ได้รับความสนใจมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ตอนนี้ออกมาทั้งหมดกี่ชุดแล้วครับ
อืม ถ้าหากว่าจะรวมเป็นของ เมโทรอย่างเดียวนะคะ ประมาณ สิบ เกือบสิบชุดแล้วนะคะ
เกือบสิบชุดนะครับ
เกือบสิบชุด
วันนี้ที่นำมามีฝันสลาย
ค่ะ
นะครับ และนอกจากนี้ยังจะมีอะไรอีกครับ ในชุด
หมายถึงในชุดที่เราจะร้องร้องกันทั้งหมดใช่ไหมคะ
ขับร้อง ครับคือฝันสลาย
ค่ะ
หัวใจสลาย
ค่ะสามหัวใจ
ครับ สามหัวใจ
เช็ดน้ำตา
แล้วก็
น้ำตากับฉันค่ะ
กับอกฉัน
ก็อยู่ในชุดที่
กำลังได้รับความนิยม
เรียกได้ว่า กำลังได้รับความนิยมครับ ท่านผู้ชมครับ ตัวผมเองก็ยอมรับว่าเวลาผมไปไหนก็ตาม เปิดวิทยุหรือว่าเปิดโทรทัศน์ชมรายการเพลงต่างๆ แต่หากว่าจะขาดจากคณะ The Hotpepper Singers นี่นะครับ ก็รู้สึกว่ารายการนั้นกร่อยมากทีเดียว ฉะนั้นผมหวังใจว่ารายการรวมเพลงยอดนิยมในคืนวันนี้ท่านผู้ชมทางบ้านคงจะพอใจ ถ้าว่ามีอะไรติชมมาก็ขอเชิญครับ แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งรับฟังสี่เพลงจากรายการนี้ครับ ก็มีชุด
หัวใจสลายค่ะ
หัวใจสลาย
ไฟสุมทรวง
ไฟสุมทรวง แล้วก็ สองเรา
หลายๆค่ะ สองเรา
ครับครับฟังสามเพลงนี้ก่อนครับในช่วงที่สองครับ ขอเชิญครับ
ดังแก้วบางเขาทุบทิ้งแต่ ใจฉันแหลกเพราะน้ำมือเธอ ปวดอกช้ำคร่ำครวญพร่ำเพ้อเคยไหมเธอจะเหลือบเลี้ยวมา คำทุกคำล้วนซ้ำย้ำเหยียด ทำรังเกียจล้นเหลือระอา เธอทูลเธอดังเจ้าชีวา ใหญ่ถึงข้าฉันลง คงเป็นสุขอุรา ที่สมดังใจ ลวงคนให้คลั่งไคล้ เหมือนนกเพลินกรง เธอช่างฆาตกรรม ได้แสนบรรจง เกินดวงจิตพะวงไว้ทัน ดังเหมือนถูกทับไว้ใต้โลกน้ำตาตกทุกค่ำคืนวัน สุด โทษใคร ให้คน คบคัน ใจฉันมันง่ายเอง คงเป็นสุขอุรา ที่สม ดังใจ ลวงคนให้คลั่งไคล้ เหมือนนกเพลินกรง เธอช่างฆาตกรรม ได้แสนบรรจง เกินดวงจิตพะวงไว้ทัน ดังเหมือนถูกทับไว้ใต้โลกน้ำตาตกทุกค่ำคืนวัน สุด โทษใคร ให้คน คบคัน ใจฉันมันง่ายเอง ใจฉันมัน ง่ายเอง